เพื่อนๆคนไหนต้องการรองเท้าไก่ชนนะครับใส่เพื่อป้องกันนอ ป้องกันอุ้งเท้าถลอกนะครับสนใจรองเท้าไก่ชนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับราคาย่อมเยาเพียงคู่ละ20 บาทไม่รวมส่งนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับข่าวสารแวดวงการไก่ชนของประเทศไทยเรานะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าซึ่งถูกต้องตามกฎหมายนะครับของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันเสาร์เนี่ยที่จะถึงนี้เนี่ยมันจะมีคู่ไหนของสนามไหนตีกันบ้าง สำหรับในส่วนข้อมูลตัวที่ผมได้มาเนี่ย ก็ได้มาก็พอสมควรอยู่แต่ก็ไม่มากหรอก ก็มาดูกันที่สนามแรกเลยเนาะที่ผมได้ข้อมูลกันมานะครับ ก็จะเป็นเอาสนามหลักๆที่ว่าน่าจะมีถ่ายทอดสด กันนะครับก็จะเป็น ตัวของสนามบางเลนนะครับไก่ชนบางเลนนะครับ ก็เป็นของวันที่12 กุมภาพันธ์นะครับ2565นะครับตัวนี้คู่แรก เรามาดูกันว่าอะไรเจอกับอะไรกัน สนามบางเลนคู่แรกนะครับก็จะเป็นโล่เงินเจอกับสบุรพานะครับ ตัวนี้ชนกันที่4ยก2.2 ล้านนะครับตัวนี้ แล้วก็คู่ที่2เจ้าซันฟาร์มนะครับเจอกับ อะไรเนี่ยผมอ่านไม่ออก นอจุดนะณปุนเหรอณปุนเหรออันนี้น่าจะใช่นะ ไม่รู้ดิอ่านถูกหรือเปล่า แต่ผมมองว่าน่าจะอ่านไม่ถูกแน่ๆเลยแหละ แล้วก็คู่ที่3นะครับ KM13 นะครับเจอกับสอเหล็กเพชรนะครับตัวนี้คู่นี้หน้ามันนะเจอกันที่ 1,100,000 5 ยกนะครับคู่นี้5ยก แล้วก็คู่ที่4ปัญญา ORV นะครับเจอกับ ซุปเปอร์แบงค์นะครับตัวนี้เจอกันที่5ยกเหมือนกัน 660,000 นะครับคู่นี้ แล้วก็คู่ถัดไปคู่ที่5เพชรกำไรเจอกับ สุดีฟาร์มนะครับ 220,000 ตัวนี้เจอกันที่5ยกเหมือนกันเพชรกำไรนะครับ แล้วก็ คู่ที่6โชคศรีสวัสดิ์นะครับ เจอกับ ก้องบางเสด็จนะครับตัวนี้เจอกันที่220,000แจ้งผิดนะครับ101,000นะครับตัวนี้เจอกันที่5ยกนะครับ แล้วก็คู่ที่7เพชรลางลึกเจอกับ TPK นะครับโอ้โหชื่อเขาสุดยอดเลย เจอกันที่ 101,000 นะครับตัวนี้ก็4ยกนะครับ แล้วก็คู่ที่ 8 ก็จะเป็นก้องบางเสด็จนะครับ เจอกับ สกุศลินนะครับ ตัวนี้ก็ 110,000 เจอกันที่ 4 ยกเหมือนกัน ก็สำหรับสนามบางเลนผมมีข้อมูลมาก็ประมาณ 8 คู่ น่าจะมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าทางผมได้มาข้อมูลเพียงแค่เท่านี้อยู่นะครับ แล้วก็สนามถัดไปนะครับจะเป็นของมหาลาภเอาละมหาลาภสนามใหญ่เหมือนกันนะครับ มหาลาภ ตัวนี้ก็ มามันมีทั้งหมด 5 คู่นะครับ มาดูกันคู่แรกกันก่อนเลยว่าอะไรเจอกับอะไร ก็สำหรับคู่แรกเนี่ยก็จะเป็น วันชนะเจอกับสนุกเกอร์ซอย 8 นะครับ ตัวนี้2 ล้าน 2นะ เจอกันที่ 5 ยกนะครับ แล้วก็ คู่ที่ 2 เพชรสังทองทีมนะครับ เจอกับเพชรเจริญโชคนะครับ ตัวนี้เจอกันที่2 ล้าน 2เนาะ แล้วก็แก๊งขุนทองเจอกับโชคมีชัยนะครับ เจอกันที่1,100,000นะครับ แล้วก็คู่ที่ 4 รวมพลังยโสเจอกับ PS การเกษตรนะครับ ตัวนี้ก็ 660,000 4 ยก แล้วก็รวมพลังยโสอีกคู่หนึ่งนะครับ มันชื่อเหมือนกันเลย แต่ว่ามันเขียนมาไม่ครบ ผมว่าน่าจะเป็นซุ้มเดียวกันนะ รวมพลังยโสเจอกับชอเจริญทรัพย์นะครับ ตัวนี้ 660,000 4 ยกเหมือนกัน ก็เหมือนตามเคยครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปขึ้นมาให้เพื่อนๆดูกันว่ามีคู่ไหนกันบ้างแต่ละคู่แต่ละคู่แล้วกัน นะครับ ก็ข้อมูลมีอยู่ 2 คู่ วันนั้น ก็คู่ทีมไอ อะไรนะ ไม่ใช่พูดผิดอีกแล้ว โอ้ยวันนี้พูดผิดบ่อยจัง จะบอกว่าคู่สอมีสุวรรณ กับเจ้าโมยกเลิกนะครับ ก็เขาแจ้งว่าไก่ป่วยนะครับ ก็ตัวนี้เราก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็คู่วันนั้นของไอ อะไรนะ ตัวที่เจอกับเจ้าโมอีกตัวนึงอ่ะโอ้โหตัวนั้นเก่งมากนะครับ ของโชคเจริญโชคเจริญ 98 ฟาร์มอ่ะตัวนั้นเก่ง ติดตามดูได้ตัวนั้นเก่งตัวนั้นเก่ง นัดหน้าก็ลองติดตามกันดู ลองไปดูไลฟ์สดโอ้โหเก่ง ผมพอเห็นเจ้าตัวของไอ้โชคเจริญฟาร์มตีแล้วนึกถึงไอ้ตัวม้ากระโดดของ บางนาเลยซุ้มบางนา มาล่อประเภทวิ่ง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 กระโดด <laughs> ขึ้นสังเวียน ตีไก่เชิงดีครับตีไก่เชิงดีพอโดดปุ๊บกรรมการไปจับ ปล่อยขว้างอีกแล้วขว้างแล้วก็วิ่งกระโดดอีกแล้ว เจอม้ากระโดด ก็แข้งคมพูดตรงๆเป็นม้ากระโดดวิ่งไม่สวยเป็นม้าล่อวิ่งไม่สวยหรอกแต่ว่าแข้งดีแข้งดีตัวนี้น่าติดตามแนะนำให้นะ ส่วนราคาไก่ของสนามที่ผมเอามาเนี่ย ตอนนี้ราคายังไม่ขึ้นนะ พูดกันตรงๆเลยราคายังไม่มา มาเพียงแค่บางคู่ เขาเอาตัว KM13 อ่ะ ต่อ 11-8 54 กับ 11-8 ต่อเหล็กเพชรสอเหล็กเพชรนะครับ เห็นขึ้นอย่างนี้นะ เห็นเขาเอาต่ออยู่ประมาณนี้ ของสนามบางเลนนะ วันที่ 12 นะ คู่ KM13 เจอกับเหล็กเพชร เห็นเขาเอา K13 ต่ออยู่ แต่ตัวเหล็กเพชรตัวเนี้ย ผมพูดตรงๆเลยว่า เป็นมาล่อนะ ผมไล่ดูคลิปแล้วเป็นมาล่อ นะครับ แต่ตัวของ KM ผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่เห็นเขาเอาต่ออยู่ ก็เลย หรือว่าราคามาผิดก็ไม่รู้ แต่ว่าประมาณนี้แหละต่ออยู่ เมื่อกี้ไปไล่ๆดูแล้วมันราคาต่ออยู่ แล้วก็มีน้องๆถามมาเข้ามาว่าพี่ ช่วยใบ้ได้ไหมว่า จะ เชียร์คู่ไหนกันบ้าง หรือว่ายังไงอะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่รู้จะใบ้ไงนะ แต่รอบนี้จะใบ้ให้อย่างนี้ สบุรพาแล้วกัน สบุรพาตัวนี้ผมว่าน่าเก่งนะ น่าจะเก่งนะ ใบ้ให้แบบนี้ แล้วก็ เอาตัวไหนอีกอ่ะ นึกไม่ออก นึกไม่ออก เอาคู่เพชรกำไรแล้วกัน คู่เพชรกำไรก็ชอบตัวไหนก็ตัวนั้นแล้วกัน ใบ้ให้คู่หนึ่งแล้วกัน น่าจะสนุกดี แล้วก็ตัวสากเหล็กแล้วก็แจ้งไปแล้วเนาะ ส่วน ตัวไหนดีเนี่ย ของสนามไหนดีเนี่ย เอามหาลาภ มหาลาภ มหาลาภบ้าง ผมเลือกเป็นวันชนะแล้วกัน เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ไม่มีข้อมูลอะไรหรอก ดูรูปเปรียบไก่แล้วก็เดาๆให้เพื่อนกันฟังแค่นั้นเอง บางตัวก็มีข้อมูลแต่เราก็ได้มาไม่ครบถ้วน ต้องพูดแบบนี้แล้วกัน ก็วันนี้มีข่าวสารมาเล่าให้ฟังกันประมาณนี้ ก็พยายามจะ หาข่าวสารมาเยอะๆ แต่ว่าพอดีรู้สึกอาทิตย์นี้มันจะเงียบๆเหงาๆยังไงก็ไม่รู้ ข้อมูลได้มาไม่ค่อยเยอะเลยได้มาแค่2สนามเอง แล้วก็ยังเหลืออีกสนามอีกหลายๆที่ยังไม่เข้ามากันเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยวันนี้ก็วันพุธละ ความจริงไก่ติดมัดจำแล้วก็น่าจะติดเมื่อวานละ วันจันทร์วันอังคารละ น่าจะมีเข้ามา แล้วแต่ว่ายังไม่มีเข้ามา มีแค่2สนามมาเนาะ แล้วก็สำหรับอีกคู่หนึ่งคู่วันนี้ก็ยกเลิกกันไปชัยยันเจอกับไอตัวที่สังกัดอยู่ปอกกระจายตัวนั้นก็ยกเลิกกันไปนะครับ ก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้ ส่วนอยากทราบข้อมูลของสนามไหนก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้ ส่วนลิงก์ไลฟ์สดตัวนี้ ช่วงนี้หาดูยากหน่อย นะครับ หาดูยากหน่อย ก็ปกติผมก็มีลิงก์อยู่แหละ แต่ว่า ไม่เอาดีกว่า ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองไปค้นหากันเอาเองกันก่อนละกันเดี๋ยวยังไง ถ้าจนปัญญาจริงๆเดี๋ยวผมค่อยว่าเดี๋ยวคอยแนะให้แล้วกันเอาแบบนี้แล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวยังไง EP นี้มา เล่ามาพูดมาคุยกันเพียงประมาณนี้ก่อน วันนี้ก็พูดผิดพูดถูกกันไปบ้างเยอะเลย นะครับเดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่ EP ถัดไปนะครับสำหรับข่าวสารแวดวงการไก่ชนของประเทศไทยเรานะครับ โอเคครับลำลาเพียงเท่านี้ครับ